ตื่นตาความยิ่งใหญ่ อลังการไปด้วยไฟ แสงสีและธรรมชาติ งดงามราวกับภาพวาดจีนโบราณ กับทริปนี้เลย เที่ยวสองเมืองโบราณสุดอลังการ ฝูหรงเฟิ่งหวง เมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และเอกลักษณ์อันน่าทึ่งสวยเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายจีนเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่เมืองโบราณฝูหรง เมืองโบราณที่มีไฮไลท์เป็นน้ำตกอยู่ใจกลางเมือง สวยงามทั้งกลางวันกลางคืน เป็นความสวยงามที่เกินบรรยายจริง ๆ ค่ะ อีกหนึ่งเมืองที่งดงามไม่แพ้กัน จนได้ชื่อว่าเป็นเวนิสเมืองจีน นั่นก็คือเมืองโบราณเฟิ่งหวง เมืองโบราณที่ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาและแม่น้ำ พาไปล่องเรือไม้ชมความงดงามของหมู่บ้านในแม่น้ำถัวเจียง ชมวิวของบ้านเรือนที่ยกพื้นสูงเรียงรายสองฟากฝั่งแม่น้ำ ซึมซับบรรยากาศของวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมแบบเต็มอิ่ม สวยสมชื่อเวนิสเมืองจีนจริง ๆ ค่ะสำหรับใครที่ชอบเอกลักษณ์และวัฒนธรรมจีนโบราณพลาดไม่ได้เลยกับ 2 เมืองนี้ สนใจจองทริปกับเราไปเที่ยวจีนแบบกินหรูอยู่สบาย เที่ยวสนุกมากับ Quality Express ได้เลย